การต่อสู้เพื่อระบอบประชาธิปไตยจากรุ่นสู่รุ่นแม้เวลาจะทอดยาวแต่อุดมการณ์ของคนที่ใฝ่หาประชาธิปไตยที่แท้จริงไม่เคยเปลี่ยน จากอุดมการณ์ความเชื่อว่าอำนาจเป็นของประชาชนได้เปลี่ยนเป็นมรดกทางสังคมแล้ว กว่า 90 ปีแล้วนับแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 โดยคณะราษฎรซึ่งหวังว่าอำนาจการปกครองต้องเป็นของประชาชนโดยผ่านตัวแทนของประชาชนทุกหมู่เหล่า แต่ถึงเวลานี้กลุ่มจารีตนิยม อนุรักษ์นิยมหายินยอมไม่ ซ้ำร้ายยังก่อกำเนิดกลุ่มใหม่ที่เรียกว่าอำนาจนิยม มาใช้เป็นเครื่องมือควบคุมความคิดความเชื่ออุดมการณ์ประชาธิปไตยอีกด้วย และที่น่าเศร้าก็คือคนเหล่านี้มักอวดอ้างว่าทุกคนรักและต้องการประชาธิปไตย วันนี้ตัวแทนความเชื่อความหวังความต้องการของประชาชนคือพรรคการเมืองที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ของประชาชนตามระบอบประชาธิปไตย กลับละเลยหลักการประชาธิปไตยที่ประชาชนส่วนใหญ่ที่มีความเชื่อมาอย่างยาวนานยึดถือ ได้หันกลับไปเป็นเครื่องมือให้กับกลุ่มต่างเหล่านั้น โดยมองข้ามความต้องการของประชาชน มองข้ามหัวของประชาชนทุบทำลายหลักการประชาธิปไตยธรรมเนียมปฏิบัติระบอบรัฐสภาอย่างไม่ใยดีกับความรู้สึกของประชาชน เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจการปกครองตอบสนองคนบางกลุ่ม พรรคการเมืองที่ประกอบไปด้วยนักการเมืองเหล่านั้น ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้อำนาจและเพื่อประโยชน์ต่อนอ การต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตย และเพื่อรักษาอำนาจของประชาชนในรูปแบบของการชุมนุมเดินขบวนได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้ง หลังจากที่ได้ต่อสู้ผ่านกระบวนการเลือกตั้งแล้ว แต่นักการเมืองพรรคการเมืองได้ทรยศต่อความต้องการของประชาชน นำเอาความต้องการของประชาชนไปใช้อย่างบิดเบือนเพื่อประโยชน์ตนและพวกพ้อง นับจากนี้ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิม ประชาชนจะต้องเป็นผู้ชนะอย่างเด็ดขาด นี่คือคำมั่นสัญญาที่มีร่วมกัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอคารวะต่อบรรพชนวีรชนและคณะราษฎร ขอบคุณเจ้าของบทความที่ถูกส่งต่อมาทางไลน์ค่ะ